MissionToTheMoon Podcast. Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทย์ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Rare Earth ครับ ผมเอาบทความนี้มาจาก Financial Times Big Read นะครับ เป็นบทความที่พูดถึงสถานการณ์และกันล่าสุดของ Rare Earth ครับ เล่าอย่างนี้ก่อนนะครับ Rare Earth ที่มีทั้งหมด 17 ตัวนะครับ 15 ตัวอยู่ในตารางธาตุแล้วก็มีอีก 2 ตัวนะครับที่เป็นเรียกว่าเป็น related elements นะฮะก็ 17 ตัวนี้ถูก classify ว่าเป็น Rare Earth นะครับในบรรดา 17 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่ในของตั้งแต่ iPhone มือถือของคุณเนี่ยนะครับ ไปจนกระทั่งถึงรถยนต์ Tesla นะครับ จรวด Falcon 9 หรือแม้แต่เครื่องบิน F-35 เนี่ย ก็มีส่วนประกอบของ Rare Earth อยู่ทั้งสิ้นเลยนะฮะอย่างเครื่องบิน F-35 เนี่ยจะบอกว่าผมทราบข้อมูลแล้วก็ค่อนข้างตกใจทีเดียว เครื่องบิน F-35 1 ลำเนี่ยนะฮะมี Rare Earth ถึง 420 ปอนด์เลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะฮะ ทีนี้ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีการเรียกว่าความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นถึงขีดสูงสุดก็ว่าได้นะครับ หนึ่งในประเด็นที่คือหลายคนกังวลก็คือเรื่อง Rare Earth นี่แหละ โดยเฉพาะจากฟากฝั่งของสหรัฐตอนที่สหรัฐเนี่ยเริ่มนะฮะที่จะกดดันจีนมากขึ้นในเรื่องของ Semiconductor Rare Earth เองเนี่ยก็เป็นอีกมุมกลับหนึ่งของเรื่องของ Semiconductor ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย 80% ของ Rare Earth ที่ขายกันอยู่ในโลกนี้เนี่ยนะครับมาจากประเทศจีนทั้งสิ้น เมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะจีนตัดสินใจที่จะใช้เรื่อง Rare Earth เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น strategic competitive advantage นะก็คือใช้เป็นจุดสำคัญ ในการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนนะตั้งแต่ปี 1990 ตอนนั้นเนี่ย จีนเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ประมาณสัก 20%เท่านั้นเองปัจจุบันเพิ่มขึ้นมาถึงเป็น 80% นะครับณขณะนี้ต้องบอกว่าแน่นอนว่าความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยทำให้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเนี่ยนะครับต้องออกมา ให้เงินสนับสนุนกับบริษัทที่พยายามจะทำ Rare Earth หรือผลิตและ Rare Earth เนี่ยที่ สหรัฐส่วนใหญ่อยู่ที่เท็กซัสเพราะว่าแถวนั้นมี Rare Earth นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ายังไม่ออกดอกออกผลสักเท่าไหร่นัก นะครับ อีกที่หนึ่งเนี่ยที่ Rare Earth ค่อนข้างเยอะก็คือที่ออสเตรเลีย ซึ่งเขาก็เป็นพันธมิตรกับสหรัฐนี่ก็เป็น อาจจะเป็นทางออกทางหนึ่งของสหรัฐก็ได้นะครับ ในบรรดา Rare Earth ที่เทรดอยู่กันทั้งหมดเนี่ยจริงๆมูลค่าของมันไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณ 13,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเท่านั้นเอง แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือ 80% เนี่ยเป็นของ จีนนะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูเฉพาะที่เรียกว่าเป็น powerful rare earth magnets นะครับตระกูลพวกที่เอาไว้ใช้ทำรถไฟ maglev นะฮะที่รถไฟความเร็วสูงมากๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับหรือว่า มีแอปจริงมันมีแอปพลิเคชันเยอะนะฮะแม่เหล็กเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปดูเฉพาะตรงนั้นเนี่ยนะฮะอันเนี้ย ของจีนเนี่ยจะเยอะเกิน 80% ขึ้นไปอีกนะครับซึ่งก็แน่นอนต้องสร้างความไม่สบายใจให้กับรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนนะครับ Rare Earth เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะฮะ อยู่ในพวกตระกูลกระจกประมาณ 26% นะครับอยู่ในแม่เหล็กเนี่ย 21% นะครับอยู่ในพวก catalyst เนี่ย 19% นะครับอยู่ในแบตเตอรี่ 11% นะฮะ อยู่ใน metal alloy 7% ceramic 6 นะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นอื่นๆนะฮะต้องบอกก่อนว่า rare earth เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะ มีความเสี่ยงสูงมากนะฮะต้องบอกว่า barrier of entry เนี่ยสูงมากๆเลยเขาบอกว่ามันอาจจะใช้เวลาในการเริ่มทำเหมือง rare earth เนี่ยนะครับ10 ปีใช้เงินเป็นพันล้านเหรียญแล้วก็ไม่เจอไม่สำเร็จก็ได้นะฮะคือเป็นธุรกิจที่ทำยากมากแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องใช้คำว่าเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมมากนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนด้านเทคนิคสูงมาก คำว่า rare earth เนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่ามันหายากซะทีเดียวขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้หายากมาก แต่ว่ามันมีข้อน่าสนใจก็คือว่า ในบางประเทศเนี่ยมี rare earth อยู่เยอะแต่มันกระจัดกระจายกันอยู่เพราะมันกระจัดกระจายกันอยู่เนี่ยมันไม่คุ้มที่จะขุดเจาะทำเหมืองปกติในเวลาทำเหมืองมันหรือเหมือนขุดน้ำมันทำเหมืองแร่อะไรก็ตามเนี่ยเราจะทำในพื้นที่ที่มีสารอันนั้นเยอะแต่ว่า rare earth เนี่ยมันมักจะไม่กระจุกตัวอยู่นะครับที่ที่มันกระจุกตัวอยู่ก็มีอยู่ไม่กี่ที่เท่านั้นเอง จริงๆในสหรัฐก็มีนะครับที่เท็กซัสที่เขาลองพยายามทำกันอยู่แต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จมากขนาดไหนจะเพียงพอต่อความต้องการใช้หรือเปล่านะครับ สิ่งที่สหรัฐเองแล้วก็สหภาพยุโรปเองก็ค่อนข้างกังวลเนี่ยก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยที่มันแย่ลงทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับมันมีวิธีการเยอะมากเลยที่อาจจะทำให้ rare earth เนี่ย หนึ่งไม่ส่งให้สหรัฐก็ได้หรืออีกอันนึงเนี่ยที่อาจจะลำบากกว่านั้นก็คือ สมมุติว่ามีคู่แข่งขึ้นมาได้จากออสเตรเลียจากประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่จีนสามารถทำได้เลยก็คือสามารถทำแบบที่ซาอุดิอาระเบียเขาเรียกว่าเป็น oil trick นะฮะ คือปล่อยของมาเยอะๆให้ราคามันต่ำมากคนอื่นก็พวกที่ขึ้นมาใหม่ก็ คอสก็ไม่คุ้มก็เจ๊งไปแล้วก็ค่อยปรับราคาขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะฮะ 90% ของ รถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ EV เนี่ยต้องใช้ rare earth นะฮะต้องใช้ rare earth ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไปดูแผน China 25 เนี่ย ก็จะพบว่าจีนเนี่ยมีความพยายามที่จะ ผลิตรถยนต์ EV เนี่ย 50% ของโลกเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงรถยนต์ไฮบริดด้วยนะฮะ 50% นี่เป็นสิ่งที่จีนอยากทำนะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย Rare Earth ถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับต้องการที่จะเหมือนกับตัดจีนออกจาก supply chain เนี่ยมันต้องมีการเตรียมตัวเยอะมากในบทความของ Financial Times บอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ธุรกิจ Rare Earth จะเกิดขึ้นได้โดยไม่มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างมากเลยนะฮะ คือ ตอนนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องของความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ละมันไม่ใช่ supply chain ปกติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตามองในประเด็นนี้อย่างมากเลยนะฮะอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเกี่ยวเรื่อง Rare Earth เนี่ยก็คือว่าเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนไปในตอนแรกแม้ว่าของแต่ละอันมันจะราคาสูงนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะใช้นิดเดียวนะครับการจัดซื้อเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า ถูกดูโดยอาจจะไม่ได้ถูกดูโดย ในแง่ของกลยุทธ์แต่ถูกดูในแง่ของราคานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาตลอดราคาของจีนก็จะดีแทบดีที่สุดนะฮะบริษัทต่างๆทั่วโลกก็พึ่งพาจีนมาตลอดนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนนะฮะอย่างเช่นมีเขาไปสัมภาษณ์คนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทนีมาเชสเนี่ยเป็น chairman ของ Texas Mineral Resources Corporation เนี่ยบอกว่าอีกหน่อยเนี่ย Rare Earth เนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของราคาละมันจะเป็นเรื่องของการจัดซื้อเชิงกลยุทธ์คนที่คิดเนี่ยจะต้องเป็นระดับ CEO เป็นคนสั่งการลงมาว่าอาจจะต้องยอมซื้อราคาแพงกว่า 2-3 เท่าเพื่อให้ supply chain มันอยู่ใกล้เรายกตัวอย่างในกรณีของบริษัทสหรัฐเนี่ยนะครับอย่างเช่นเขาพูดถึง Lockheed Martin เนี่ย Lockheed Martin เป็นบริษัทผลิตอาวุธ นะฮะอีกหน่อยเนี่ยอาจจะต้องจัดซื้อพวก Rare Earth เนี่ยจากสหรัฐแม้ว่ามันอาจจะแพงกว่าซื้อจากจีน5เท่าก็ตาม เพราะมันเป็นเรื่องของนโยบายเชิงกลยุทธ์ก็ว่าได้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตามอง ใน ภาพใหญ่ๆของความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับเพราะว่าเรื่อง Rare Earth เนี่ยอย่างที่บอกฮะมันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องว่ามันหาที่ไหน การเอามันขึ้นมาสกัดออกมาใช้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากนะครับแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าจีนเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าจริงๆถ้าใครจำได้ว่าตอนที่มี trade war หนักๆตอนนั้นตอนช่วงแรกเนี่ย ที่สหรัฐประกาศออกมาแบนจีนเพิ่มภาษีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยสิ่งที่สีจิ้นผิงทำตอนนั้นเนี่ย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมเหมือง Rare Earth นะฮะเพื่อเป็นการบอกว่า supply chain ของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในมือของจีนเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับและอย่าลืมว่าอันนี้เป็นข่าวจาก Financial Times ซึ่งเป็นข่าวจากสื่อตะวันตก ก็ต้องให้น้ำหนักว่ามันอาจจะมีความเอ็นเอียงไปทางสื่อตะวันตกบ้างเพราะฉะนั้น บางทีเดี๋ยวจะมีข้อมูลอะไรที่มา support ก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับผมสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2